สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick A Card Mini นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาชอบตัวเองเวลาอยู่กับคุณไหมนะคะ เขาชอบตัวเองเวลาอยู่กับคุณไหม ก็คือมีกองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะคะ เลือกกองที่คุณรู้สึกว่ามีพลังงานดึงดูดคุณมากที่สุดนะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่กองที่หนึ่งกันนะคะ เขาชอบเวลาที่อยู่กับคุณหรือเปล่า เขาชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับคุณหรือเปล่า ชอบมากค่ะ คุณรู้ไหมว่าคุณทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้น มีเหตุผลขึ้น ยิ้มเก่งขึ้นนะคะ รู้สึกแบบเป็นอะไรที่สบายใจอ่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนหัวร้อนนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ แต่คุณทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนใจเย็น เป็นผู้ใหญ่มีเหตุผลก็ได้นะ เขาก็เลยซึมซับนะคะ เอ่อ นิสัยตรงนั้นมานะคะ ซึ่งเขาชอบมากเลยนะ เวลาอยู่กับคุณนะคะ มันอบอุ่นไปหมดเลย มาต่อกันที่กองที่สองนะคะ เขาชอบเวลาอยู่กับคุณไหม เราว่าเขารู้สึกอึดอัดอะ เขารู้สึกอึดอัด เพราะว่าเวลาอยู่กับคุณเนี่ย มันไม่ได้อยู่กันแค่สองคนไหม หรือว่ารู้สึกคนรอบข้างคุณจะวุ่นวายไปหมดเลยอะ เหมือนกับอยู่ อยู่กับคนหลายๆคน คุณอาจจะเป็นคนของสังคม หรืออาจจะมีเพื่อนเยอะ หรืออาจจะเป็นอะไรที่จะต้องแบบคุยกับคนเยอะๆอะค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันไม่เป็นตัวของตัวเอง หรืออยู่กับคุณแล้วค่อนข้างที่จะอึดอัด อึดอัดกับคุณหรืออึดอัดกับคนรอบข้างคุณด้วยนะคะ อันเนี้ยจะต้องไปแก้นะ ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกอึดอัด หรือว่ามันมีใครมายุ่งเกี่ยวในเรื่องของความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะ ลองแก้ดูนะ มาต่อกันที่กองที่สามนะคะ เขาชอบตัวเองเวลาอยู่กับคุณไหม ชอบค่ะ เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเขามีรอยยิ้มอ่ะ เขาจะเขินอาย เขาเป็นคนขี้อายด้วยนะ อยู่กับคุณเขาจะเหมือนเด็กอะค่ะ เขาเอาเขาจะรู้สึกเหมือนโมเมนต์เหมือนกลับมาเป็นสิบสี่อีกครั้ง หรือมันเป็นวัยแห่งความแบบ รู้สึกอะไรอะ รู้สึกดีใจ รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกเหมือนแบบถูก ถูกรักอะ คุณมักจะทำให้เขาเขินอยู่บ่อยๆนะคะ เขาจะแอบเขิน เขาจะแอบแบบยิ้มแก้มปริเลยเวลาอยู่กับคุณอะ ปกติเขาจะไม่ได้มีโมเมนต์นี้อะ มันไม่ได้มีโมเมนต์แบบน่ารักน่ารัก เหมือนแบบอาการแบบว่าได้ยิ้ม ยิ้มแบบไม่หุบเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาชอบมากเลยนะ ชอบตัวเองเวลาอยู่กับคุณมากๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ